จะเป็นจุดชมวิวผาเคียงฝันนะครับ มีต้นดอกอะไรไม่รู้ครับตั้งดอกครับ ดอกไม้อะไรนะครับเนี่ยดอกสวยเลย ดอกไม้ป่า ครับดอกรู้สึกชอบเนี่ยตรงผาเคียงฝันครับ เดี๋ยววิวสวยๆกันครับผม กำลังจะ ก่อสร้างครับตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ของเนินมะปรางตรงนี้นะครับ ผมจะต้องมานอน พักค้างแรมนะครับตรงจุดจุดนี้ ผาเครื่องฝันนั่นเอง วิวสวยครับวิวสวย ครับมาดูนะครับ ครับพามาดู นะครับ นี่น่าจะเป็นต้นสตอนะครับ สตอกำลังออกฝักนะครับเนาะอุ้ยแม่บ่แม่นสตอ ลูกอีหยังเนาะ ลูกเป็นแบบนี้ ลูกอีหยังอ่ะ ไม่มีชื่อ ลูกอะไรไม่รู้ครับนั่นนะครับลูกสุกข้างบนนั่น ต้นไม้ชนิดนี้ครับเนาะอ้าว อันนี้ก็คือต้นสตอนั่นเองครับอันนี้ดอกของเขาครับ อ๋ออันนี้ดอกสตอครับผมฝักเขาอยู่ข้างบนนู่น นะครับนั่นฝักของสตอนะครับ เห็นสตอไหม อันนี้คือดอกของเขาครับ ผมก็คิดว่าเป็นลูกของเขา อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ ตัวเมียด้านบนนะครับตัวเมีย อันนี้เป็นฝักเขาครับอันนี้ดอกเขา ครับเห็นฝักอยู่ด้านบนนะครับ ต้นสตอนั่นเอง ครับอันนี้สวยครับวิวนี่สวยครับ ต้นสตอนั่นเองครับนี่ครับ ผาเคียงฝันครับ จุดชมวิวจุดนี้นะครับ ดูนะอันนี้ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวดูทางนี้อีกนิดนึง ฝาหน้าผาเคียงฝัน ก็ บรรยากาศดีครับลมเย็นมากครับตรงนี้ ผาเคียงฝันตรงนี้ครับ ครับวิวสวยบรรยากาศดีนะครับตรงนี้ ผาเคียงฝันนั่นเอง